ธีตอบรับคำเชิญในการช่วยโปรโมทกรณีที่มีคนใจดีโปรโมทคลิปฟรีให้กับเรา ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ วันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งก็เป็นคลิปที่สอนวิธีการโปรโมทวิดีโอบน TikTok ให้กับคนอื่นๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูวิธีการตอบรับคำเชิญในการช่วยโปรโมทนั่นเอง ซึ่งว่ามันดูตรงไหนมันมีการแจ้งเตือนอยู่บริเวณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยขั้นตอนแรกกันเลย อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ TikTok ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วบัญชีของฉันมีใครใจดีมาช่วยโปรโมทให้ไหม วันนี้เราก็มาดูกันพร้อมๆกันเลยวิธีการเช็คนะคะ แล้วก็วิธีการตอบรับคำเชิญ เอ๊ะ ตอบรับอะไรนะ การช่วยโปรโมท พอเราเข้ามาที่หน้าหลักแล้ว ก็ให้เราไปที่กล่องข้อความค่ะทุกคนขออภัยนะคะ กดไปที่กล่องข้อความนะ แล้วก็กดไปที่การแจ้งเตือนของระบบ จากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้ หรือให้เรากดแตะไปนี่เลย ผู้ช่วยโปรโมท ผู้ช่วยโปรโมท แยกเป็นหัวข้อๆเลยนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ให้ก็ให้ทุกคนอ่านรายละเอียดนะ โดยเฉพาะหัวข้อสีดำๆหนาๆที่ขึ้นว่าคำเชิญที่ได้รับแล้ว เขาก็จะบอกชื่อว่าบัญชี TikTok บัญชีนี้ต้องการโปรโมทให้คุณ โปรดตอบกลับ เนื่องจากคำเชิญจะหมดอายุ ก็ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะทุกคนรีบไปตอบกลับเลย เพราะว่าเขาอุตส่าห์จะโปรโมทให้กับเรานะคะ คุณสามารถถูกโปรโมทโดยคนอื่นได้ยินดีด้วย มีโอกาสมีคนต้องการโปรโมทให้คุณเห็นไหมทุกคน เราก็กดเริ่มก็คืออนุญาตนั่นเองนะคะ หน้าเมื่อกี้นะทุกคนกดไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้คือคำขอการโปรโมทจากจุดๆๆๆๆเขาก็จะบอกว่าตอบกลับคำเชิญ แล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ค่ะ ทุกคนมาดูกันนะ อนุญาตให้สิทธิ์แก่บัญชีผู้ใช้คนนี้เพื่อโปรโมทให้คุณ ช่วงเวลาการอนุญาตให้สิทธิ์ สามร้อยหกสิบห้า วันเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะว่าในหนึ่งปีนี้คนนี้สามารถโปรโมทให้กับเราได้นานเท่าไหร่ คือสมมติว่าพรุ่งนี้เขาอยู่ๆเขาอยากจะมาโปรโมทให้กับเรา ก็ให้เขาโปรโมทได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาคอยตอบรับคำเชิญนั่นเองเนาะ จากนั้นก็กดยืนยันค่ะทุกคน กดยืนยันนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ อนุญาตให้ทุกคนโปรโมทให้คุณหรือไม่ เขาจะถามแบบนี้นะ ก็ให้เรากดอนุญาต อุ๊ย กดยืนยันขออภัย โอ้โห ชอบอ่านผิด จากนั้นสถานะก็จะขึ้นอนุมัติแล้ว เห็นไหม ขั้นตอนการโปรโมทก็จะเริ่มขึ้นค่ะทุกคน เรียบร้อย นี่ก็จะขึ้นอนุญาตการโปรโมทจากทุกคนแล้ว เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถให้เพื่อนๆให้คนอื่นๆ โปรโมทคลิปให้กับเราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปโปรโมทเอง หรือว่าไม่ต้องเสียตังค์เองนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ